ภัยสังคมแล้วมีความน่ากลัวมากนะครับกับเขาเรียกว่าคดีเรื่องเกี่ยวกับการใช้งานแอปหาคู่ครับแล้วก็ถูกล่อลวงนะครับไปทำร้ายร่างกายหรือทำร้ายถึงกับขั้นเสียชีวิตนะครับก็นะฮะล่าสุดเองทางรัฐบาลครับก็มีการเตือนภัยในเรื่องของใช้การในเรื่องของใช้แอปหาคู่ครับการคบหาบุคคลบนโลกออนไลน์ครับเสี่ยงตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพอาชญากรรมหลายรูปแบบนะครับ โดยนะครับคุณไตรศุลี ไตรสรณกุลครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับกล่าวว่านะครับปัจจุบันได้มีปรากฏกรณีการใช้แอปพลิเคชันหาคู่เป็นช่องทางในการก่ออาชญากรรมโดยต่อเนื่องครับเช่นล่าสุดได้ปรากฏว่ามีผู้ต้องหาครับตามหมายจับคดีทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายเนี่ยได้ใช้แอปพลิเคชันหาคู่หลอกลวงเหยื่ออีกรายครับและมีการกักขังทำร้ายร่างกายแต่เจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหลือออกมาได้แล้วก็จับกุมผู้กระทำผิดได้ครับจึงขอเตือนให้ประชาชนที่มีการใช้แอปพลิเคชันนะครับหรือโซเชียลมีเดียทุกช่องทางเนี่ยในการหาคู่นะครับให้ใช้ความระมัดระวังในการคบหาผู้ที่จะพบกันในช่องทางดังกล่าวอย่างรอบคอบครับเนื่องจากมีมิจฉาชีพและก็อาชญากรรูปหลากหลายรูปแบบครับแอบแฝงเข้ามาอยู่ด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการหลอกลวงไปทำร้ายร่างกายหลอกลวงเพื่อมีเพศสัมพันธ์แล้วถ่ายคลิปเพื่อนำไปแบล็กเมล์เรียกเงินจากเหยื่อนะครับทั้งนี้นะครับหากผู้ใช้แอปพลิเคชันหาคู่หรือโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยพบเบาะแสการกระทำผิดไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดนะครับขอให้มีการรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อให้ความช่วยเหลือแล้วก็ ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาตามขั้นตอนของกฎหมายครับโดยสามารถแจ้งได้ทั้งสายด่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ191หรือสายด่วนศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ1599ตลอด24ชั่วโมงครับ